วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มีกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด แปลงของนายจิรพงษ์ โชติมณี โดยมีนายภานุวัฒน์ พุทธเกษร นายอำเภอบ่อไร่ ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมเอามื้อสามัคคีในวันนี้ อำเภอบ่อไร่มีพื้นที่พัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล งบเงินกู้จำนวน ห้า แปลง และงบปกติของกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน เจ็ด แปลง รวม สิบสอง แปลง ซึ่งได้ดำเนินการปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยจำนวนสี่แปลง
这次我真的睡着了。
และอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน แปด แปลง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนหน้า ในวันนี้เป็นการคิกออฟในกิจกรรมเอามื้อสามัคคีของอำเภอบ่อไร่ในแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า แห่งนี้ ซึ่งจะเป็นศูนย์นำร่องและขยายผลของอำเภอบ่อไร่ต่อไป เพื่อเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยการพัฒนาคนให้พึ่งตนเอง มีความเป็นเจ้าของ และบริหารจัดการโดยชุมชน พัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน ให้มีวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุข โดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานการพัฒนา มุ่งสร้างความคุ้มกันให้ทุกครัวเรือน และพัฒนาคนให้มีความรู้ และปรับตัวให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มีอาชีพ สร้างรายได้ ท่ามกลางวิกฤตโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้วยโครงการที่ใช้ศาสตร์พระราชา และน้อมนำแนวคิดการพัฒนาพื้นที่ และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย เพื่อการพึ่งพาตนเองและรองรับภัยพิบัติในรูปแบบโคก หนอง นาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับครัวเรือน
这次我真的睡着了。